วันนี้ผมสั่งของมานะครับ ปัจจุบันนะครับขี้เกียจพกสาย Lightning นะครับ ก็เลยซื้อตัว MagSafe ติดรถยนต์มาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ ตัวชาร์จติดรถยนต์ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ ESR นะครับผม โอเคเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัว อันนี้เป็นตัวที่เป็น MagSafe นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น น่าจะเป็นสายยึดกับหัวบอลกับตัวยึดอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับช่องแอร์นะครับ อืม ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างหนาเลย แต่สายนี้ให้มาค่อนข้างที่จะสั้นนิดหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้เป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งนะครับตัว MagSafe นะครับเข้ากับช่องแอร์รถยนต์เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างแน่นนะครับ เนื่องจากขายึดเนี่ยมีความใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ครับผมชอบเป็นพิเศษเลย เขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดนะครับ คือตัวขาข้างล่างที่รองตรงนี้ครับ บางรุ่นมันไม่มีตัวรองตรงนี้นะ ซึ่งช่องแอร์มันไม่ได้มีความแข็งแรงมากอยู่แล้วนะครับ มันจะทำให้ตัว MagSafe เนี่ยร่วงลงมานะครับ หน้าตกลงมาตลอด แต่ตรงเนี้ยมีตัวรองรับมาอีกชั้นหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้หลายระดับนะครับ น่าจะเข้ากับคอนโซลรถหลายรูปแบบ สำหรับการใช้งานนะครับผมตัวนี้เป็นตัว iPhone 13 pro นะครับ ก็ชาร์จใช้งานได้ปกตินะครับ ค่อนข้างแน่นนะ แล้วก็ผมมี iPhone 11 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันไม่ได้มีเอ่อ MagSafe นะครับ แต่ว่าลองซื้อเคสแบบเอ่อราคาถูกมานะครับ ที่มันมีแม่เหล็กนะ ก็สามารถชาร์จใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่ง สำหรับ iPhone 11 นะครับ ที่ใส่กับเคสแบบนี้นะ ตัวชาร์จในรถบางตัวเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ เท่าที่เห็นรีวิวมาในอินเทอร์เน็ตนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย โดยลักษณะของตัวชาร์จนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัสดุที่แข็งๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้แข็งแรงมากนะ น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นไฟบอกสถานะนะ ในกรณีที่เรา ชาร์จนะครับ มันก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ เพียงแต่ว่าคือเวลาเนี้ยมันค่อนข้างแสงจ้ามากนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ จะเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ชาร์จเข้า ตัว MagSafe นะครับ จะใช้เป็น สาย Type C นะ อันนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ นี่ครับ ในกรณีที่เราใช้มือถือ Android เครื่องนึงครับ เราก็อาจจะใช้สายเนี่ยครับ เสียบชาร์จได้เลย สะดวกดีนะครับ แล้วก็การที่มันเป็นตัวที่ยึดอยู่กับช่องแอร์แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ความร้อนไม่ได้เกิดขึ้นมาก เพราะว่าแอร์มันเป่าตลอด ก็หมดห่วงเรื่องชาร์จไร้สายและร้อนไปได้นะครับ
ในส่วนของความเร็วในการชาร์จไฟเข้าไอโฟนนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาร์จไฟได้ช้ากว่าการเสียบสายตรงค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวจ่ายไฟ ยู เอส บี ในรถผมนะครับไม่ใช่ fast charge นะครับ เป็นจ่ายไฟแบบ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ ตอนที่เสียบสายเนี่ยก็ถือว่าเร็วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้จับรายละเอียดไว้ว่าเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนที่มาใช้ MagSafe นะครับ ผมชาร์จ iPhone 13 pro นะครับ ตอนที่แบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สำหรับ สี่สิบ นาทีเพิ่มขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมถือว่าน้อยมากๆนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยผมไม่ได้เปิดจอด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่าจะเอามาเป็นการชาร์จหลักนะครับ อาจจะแบบตอนนอนไม่ได้ชาร์จ แล้วก็มาชาร์จก่อนไปทำงานอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะไม่เหมาะ ตรงนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแท่นยึดที่ชาร์จไฟเข้าได้บ้างนะครับ ไม่ได้ต้องการการชาร์จไฟให้เป็นหลักเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเหมาะมากกว่า อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต ก็สำหรับการใช้งานของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะเข้ามาตอบนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูกันครับผม สวัสดีครับ